สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้หนีไม่พ้นผักกาด เพราะว่าอยากให้คนปลูกเยอะๆ ปลูกง่ายๆนะคะ ง่ายมากๆ วันนั้นพาเพาะ นี่ค่ะเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว ที่เพาะเรียงอยู่ข้างนอกหลายๆกระถางนะคะ วันนั้นป้ากิ๊กถ่ายทำเสร็จก็ยกไปเก็บไว้ในบ้าน ไม่ไม่ได้เอาวางข้างนอกนะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าป้ากิ๊กไปปลูกผักข้างนอก มันไม่ใช่ค่ะป้ากิ๊กไปถ่ายทำเสร็จก็เอาเข้าไปเก็บไว้ในบ้าน นะปลูกก็แค่นี้แหละ เรียงเป็นแถวเดียว เนี่ย เห็นไหมคะ พอโตขนาดเนี้ยเราก็แยกปลูกกวางตุ้งต้นเนี่ยปลูกง่ายค่ะเนี่ยที่ป้ากิ๊กปลูกแล้วจะแนะวิธีกินวิธีดูแลนะคะ ง่ายมากๆเลย อันดับแรกกระถางไม่ต้องยาวขนาดนี้พอดีป้ากิ๊กไม่มีกระถางสั้น เอาสั้นๆก็ได้นะคะ รากเข้าไม่ยาวไม่ลึก ไม่ต้องการรากยาวรากลึก เอาแค่นี้ก็พอเนี่ยกะละมังแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ปลูกหลายๆต้นหน่อย มีกะละมังเราก็เจาะก้นซะ เอาเหล็กไปเผาไฟแล้วก็ทิ่มทิ่มไปใครมีหัวแรงก็เสียบเจาะเข้าไปนะคะ เนี่ยข้างล่างก็วางเปลือกมะพร้าวสับลงหน่อยนึง ถ้าไม่มีก็ใช้ก้อนหินนะคะ วางตามรู เขาก็ไม่ปิดสนิทน้ำยังไหลออกได้กันดินไหลหนีค่ะ แล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปดินก็ปรุงด้วยนะคะ ต้องปรุงด้วยค่ะ แต่กระถางลึกๆอย่างนี้ป้ากิ๊กก็ปรุงเฉพาะข้างบนครึ่งหนึ่งข้างล่างก็เอาดินธรรมดาใส่นะคะ เพราะว่าไม่ต้องเขาไม่ต้องการดินเยอะ พูดง่ายๆคือดินตื้นๆเนาะเสร็จแล้วเราก็เพาะต้นกล้าอย่างนี้ได้ มันยาวแล้วเราจะไม่เอาไปเลี้ยงถาดหลุมปลูกได้เลยค่ะ อันนี้ประมาณสักสี่ต้นนะคะ กระถางใบเนี้ยไม่ปลูกเยอะเพราะว่าเขาต้นโตค่ะ พอเขาโตขึ้นมา ก็จะแน่นกระถางเบียดกันพอเบียดกันนะ ต้นก็จะไม่อวบไม่สวย เอาสักสี่ต้น ประมาณนี้ โอ้แล้วนี่ป้ากิ๊กจะไปปลูกที่ไหนไหว <laughs> ก็คงถอนเป็นต้นอ่อนกินบ้างนะคะเวลาเขาโตขึ้นมา ปลูกไม่ไหวหรอกเยอะเกิน อืมประมาณนี้นะคะ ก่อนจะปลูกนะดินที่ใส่เนี่ยต้องรดน้ำก่อนนะให้เนื้อดินแน่นๆดีๆก่อนค่ะ รดให้ชุ่มเลยแล้วก็ตั้งทิ้งไว้สักห้านาทีก็นำมาปลูก ให้ดินแน่นนะคะ ต้นผักจะได้ไม่เหี่ยวไม่เฉา พอปลูกเสร็จแล้วก็รดอีกทีให้ ให้ดินกระชับลำต้นเขาเอาแค่บริเวณนี้แหละ แค่นี้เพราะว่าเรารดไปเยอะแล้ว
บริเวณโคนต้น
โคนต้นให้กระชับให้ดินรัดกับลำต้นจะได้ไม่เหี่ยว ถ้าดินหลวมๆไม่เอาน้ำรดนะคะเหี่ยว เช้ามาจะเหี่ยวหมดเลยค่ะ อันนี้ป้ากิ๊กก็ปลูกตอนเย็นนะคะ ช่วงอากาศแดดร่มลมตกละ ถ้าปลูกกลางคืนได้ยิ่งดีค่ะ อากาศเย็นๆนะเขามีเวลาพักตัวกลางคืน อากาศเย็นนะเช้ามาก็ตั้งตัวได้ดีนะคะ ต้นแข็งแรงดี อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ แล้วก็เลี้ยงไปนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราปลูกใหม่เนี่ย เราต้องเอาไปไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาตากแดด ตากแดดจัดๆมีโอกาสที่จะเหี่ยวตายได้ง่าย ต้องมาขยันเปลี่ยนต้นกล้า ถ้าจะปลูกยังก็ปลูกสักสิบกระถางนะคะ ก็เอาไปไว้ที่ร่มรำไรป้ากิ๊กก็คงจะปลูกเยอะเหมือนกัน แต่ว่ากระถางเล็ก เราก็ใส่สองต้น เล็กมากเราก็ใส่ต้นหนึ่งนะคะ แล้วแต่ใครมีขนาดกระถาง อ่า เสร็จแล้วเลี้ยงไปจนโต ช่วงที่เลี้ยงไปก็ให้ปุ๋ยนะคะ น้ำหมักชีวภาพนะ น้ำหมักถั่วใครมีอะไรตัวไหนเกี่ยวกับปุ๋ยกินใบก็ให้ไป นานๆก็ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดสักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นอาหารเสริมให้เขา เขามีแคลเซียมใบจะได้แข็งแรงนะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าทำไมผักกินใบต้องให้ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ กินได้ค่ะ นานๆให้สักครั้งหนึ่ง เหมือนคนเรานั่นแหละ กินอะไรหลากหลายอย่างก็ต้องกินอาหารเสริมนะ คือเป็นอาหารเสริมให้เขา บางทีเอามารดผักกินผล เหลือก็ต้องเอามาให้เขากินบ้าง เขาก็จะได้เขียวสวย ใบแข็งแรง ทีนี้วิธีกินนะคะ วิธีกิน ถ้าเราไม่กินช่วงแรกปะกิ๊กงามเต็มไปหมดเลย แล้วเอ๊ะมาดูใบข้างนอกเหลือง เราต้องหมั่นเด็ดทิ้ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้เหลืองแล้วก็เอามาเด็ดทิ้งเสียดายของ เด็ดตอนเขียวๆนี่เลยค่ะ เนี่ยป้ากิ๊กเด็ดบ่อยมาก เด็ดให้คุณลุง เป็นผักสด เด็ดทุกวันบางทีเว้นวันเดียว เอาไปรวมกับผักอื่นค่ะ ผักกาดมั่ง ผักชีมั่ง แปะตำปึงมั่ง เอารวมๆกันเป็นผักสด เด็ดออกไปแล้วค่ะ แล้วก็เหลือผักกวางตุ้งต้นนี่ออกดอกเหมือนกัน แต่ว่าออกดอกช้านะคะ นานให้เรากินใบได้นานมาก กว่าเขาจะออกดอกเนี่ย เด็ดไปเถอะไม่ต้องเสียดายค่ะ เดี๋ยวยอดตรงกลางก็เนี่ยกลายเป็นใบใหญ่ขึ้นมา แทนที่ออกมาเรื่อยๆนะคะ
เด็ดใบนอก
เด็ดใบนอกยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดเขาเอาไว้ เนี่ยปลูกให้เยอะๆเราก็จะมีผักสดไว้กินค่ะ เด็ดไปแล้วก็พอบางหลอมแหลมไม่กี่วันก็ขึ้นมาเต็มกระถางอีกค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ เนี่ย ให้ปลูกเยอะๆหลายๆกระถางป้ากิ๊กนี่ก็ปลูกจนแบบ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไม่ไม่ทันกินนะกิน เรียกว่าอะไรดี ไม่ทันกินนั่นแหละไม่ใช่ว่ากินไม่ทันนะปลูกเยอะกินทันเหรอป้ากิ๊ก ไม่ใช่นะคะ หมดก่อนค่ะแล้วก็ต้องมาเสริมเข้าอีกทีหนึ่งหมดเร็วมาก เนี่ยอันนี้ก็เป็นกวางตุ้งต้นที่เราปลูกในล้อยางนะคะเนี่ยแบบเนี้ย ปลูกในล้อยางแบบ ห่างๆทิ้งไว้ประมาณนี้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็แน่นขึ้นมาเหมือนกับอันนี้ เหมือนกับอีกล้อหนึ่งนะคะ ถ้ามีบริเวณก็ปลูกเยอะๆ ปลูกข้างบ้านเป็นแปลงก็ได้ถ้าไม่มีก็ปลูกในกระถาง มีน้อยกินน้อยมีมากกินมากก็แล้วกันค่ะ อ่าดูนะคะโอเค ใครยังไม่ได้ปลูกผักเมื่อกี้ป้ากิ๊กเอาแผ่นรายการผักมาจะเอามาโชว์ลืมทุกวันเลยค่ะ ใครต้องการสั่งเมล็ดพันธุ์ผักก็ไปดูนะคะ ไปดูในคลิปเก่าๆหรือไม่ก็ ติดต่อทางไลน์ป้ากิ๊กนะศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด เจ็ด ติดต่อไปป้ากิ๊กก็จะส่งรายการให้ดูแล้วก็เลือกดูเมล็ดพันธุ์ ก็คงจะจำหน่ายช่วงแค่หน้าหน้าหนาวนะคะ ประมาณมีนาเมษาก็คงจะงดหน้าร้อนแล้วก็คงจะหยุดจำหน่ายแต่อยากให้ปลูกช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยจะได้มีผักไว้กิน พรุ่งนี้ก็ป้ากิ๊กจะเข้าไปส่งของใครจะสั่งก็สั่งวันนี้เลยนะคะจะได้รวบรวมไปส่งพร้อมๆกันแล้วคนที่สั่งเมล็ดพันธุ์ผัก อยากได้ผักผักไผ่นะคะ ผักไผ่ไปปลูกก็บอกมาเพราะว่าก็มีหลายคนนะคะเวลาสั่งเมล็ดพันธุ์ผักก็ป้ากิ๊กขอผักไผ่สัก สามสี่ ยอดได้ไหมป้ากิ๊กเอาที่มีรากให้ที่ชำไว้มันเยอะค่ะปลูกไว้ก็ถอนถอนห่อให้กันแล้วกันห่อใส่ถุงแล้วก็เอาให้ไปปลูก ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าไม่ขอก็ไม่ให้นะเพราะว่าเอาไปแล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้งเสียดายเนาะป้ากิ๊กก็ชำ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 ทิ้งไว้ใครต้องการก็แบ่งกันไปปลูกนะคะ บางคนก็เอาแป๊ะตำปึงมั่ง ผักแพผักไผ่ก็คือผักแพรวนั่นแหละ ป้ากิ๊กก็ติดเรียกผักไผ่เอาผักแพรวไปปลูกมั่ง นะคะโอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ